ไอ้สมหน้ามันไม่ยอมโผล่หัวมาเลยหรอกเพ่ โอ้ยไม่ใช่มันไปรับจ้างเกี่ยวหญ้าหรือว่าถากถางเหรอ พูดถึงก็มาเลยหรอกเพ่ เออไอ้นี่มันตายยากเว้ยว่าแต่เอ็งถือหัวกะโหลกหมามาด้วยหรือไงวะนั่นเนาะ สิ่งที่อยู่ในมือของไอ้สมหน้าไม่ใช่กะโหลกหมาดูเหมือนว่าจะเป็นลูกมะพร้าวเผา เอิม รสชาติมันหวานชื่นใจจริงๆเลยวาสนาผู้ใดเนาะ ว่าแต่เอ็งไปเอามาจากที่ไหนเนี่ย เรื่องบังเอิญนะลูกพี่ข้ารู้ว่าลูกพี่ชอบกินมะพร้าวเผาก็เลยรีบเอามาไงล่ะ เออเรื่องบังเอิญอะไรของเอ็งวะไอ้สมหน้าเอ็งจะไม่ยอมบอกข้าจริงๆใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวลูกพี่ก็รู้เองแหละนะบอกไปเดี๋ยวจะกินไม่อร่อยนะไอ้นี่มันมีลับลมคมในลูกเพ่ ไม่ใช่ว่ามันไปขโมยมะพร้าวล้างหน้าศพมาให้ข้ากินหรอกนะ แต่อย่างนั้นก็ขอบใจมากนะเว้ยไอ้สมหน้า ข้ารีบไปเก็บตกงานก่อนนะตอนเย็นข้ามีงานนะ มันขยันแปลกๆเว้ยไอ้นี่ ถ้าขืนบอกความจริงข้าก็แย่นะสิเดี๋ยวพี่ก็รู้เองแหละอย่างน้อยข้าจะได้รู้สึกว่าผิดน้อยหน่อยนะ และภาพในมโนสำนึกของไอ้สมหน้าก็ได้ลั่นออกมา ถากยังไงให้หมดละเนี่ย ข้าว่าข้าคงไม่ต้องใช้เองแล้วแหละไอ้จอบเอ้ย ต้องแบบนี้สิรวดเร็วทันใจแน่ และวิชาลับของคนที่ทำไร่นาก็มักจะเผาไร่เผาสวนซึ่งก็เป็นวิธีที่ง่ายและคลาสสิกถึงแม้ว่าบางครั้งอาจจะต้องมีผลกระทบตามมาไม่มีลมคงไม่ลามไปที่ไหนหรอกมั้งความคิดของไอ้สมหน้าหลังจากที่ได้ตัดสินใจเผาหญ้าไปแล้วเจ้าสะเก็ดเศษไฟนั้นมันก็มีที่มาที่ไปของมันจนได้มันได้ลามเข้าไปที่สวนของพี่สมถึกซึ่งแกก็ปลูกมะพร้าวเอาไว้หวังว่าจะได้กินยามแก่ ไม่รู้ว่าไอ้สมหน้ามันทำอีท่าไหนถึงได้นั่งหลับเพลินกว่าจะเดินมาดูไฟก็ลามมาไหม้ต้นมะพร้าวยังดีที่ว่าไฟนั้นมันยังไม่ได้ย้อนกลับไปไหม้ไอ้คนจุดด้วย สัสสวยแล้ว อย่างนี้ต้องพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส จากมะพร้าวลูกสีเขียวเผลอแป๊บเดียวก็กลายเป็นลูกสีดำและมันก็นำไปส่งให้กับพี่สมถึกและไอ้สมตุ๋ยได้กินเหมือนกับว่าได้ร่วมกระทำความผิดไปพร้อมกับมัน ไปเหมางานต่อดีกว่า โอ้ยข้าสังหรณ์ใจอยู่แล้วเชียวดีนะที่ตามมาดูนะ ไอ้นี่มันร้ายลูกเพ่ ดงใหญ่ขนาดนี้ใช้เวลาไม่ถึงสิบนาทีข้าคงได้เหล้าไปสิบขวดแล้วแหละ วิธีการเดิมๆถูกใช้ด้วยคนเดิมคนที่มักง่ายอย่างไอ้สมหน้าก็ไม่ได้คิดหน้าคิดหลังคิดแต่ว่ารีบทำให้มันจบแล้วก็รีบไปรับตังค์ เอาจู่ๆลมมาจากไหนแล้วเนี่ย หวังว่าคงจะไม่ลามเข้าป่านะดับสิโว้ยทำยังไงดีวะเนี่ย ตอนที่จะทำไม่คิดตอนนี้จะมาคล่ำควรเปลวไฟได้เผาดงหญ้าเหมือนว่าจะควบคุมไม่ได้และแขกที่ไม่ได้รับเชิญก็มานั่งอยู่ในเงามืด เอาใครมานั่งผิงไฟอยู่ตรงนั้นนะเดี๋ยวก็โดนไฟคลอกตายหรอกลุงมานั่งทำอะไรอยู่ตรงนั้นนะ ได้ยินที่ข้าพูดไหมเนี่ยหรือว่ามันจะเป็นคิงคองวะเดินเข้าไปดูใกล้ๆดีกว่า และไอ้สมหน้าก็รีบแจ้นไปหาลุงคนนั้น เอาลุง ทำไมตัวใหญ่จังวะหรือว่าข้าตาฝาดเมาควันละเนี่ย แย่แล้วตัวอะไรวะเนี่ย เอ็งเผาบ้านข้าทำไม ข้าถามว่าเอ็งเผาบ้านข้าทำไม ข้าไม่รู้เรื่องนะข้าไปก่อนแล้ว โอ้ยเกือบแย่ลูกพี่ช่วยด้วยเมื่อกี้ข้าเจอคิงคองยักษ์ด้วย คิงคองยักษ์อะไรของเอ็งหาแต่เรื่องแต่เราไม่รู้จักจบสิ้นพอข้ารู้ความจริงหมดแล้วล่ะนายสมนะ มีจริงๆนะลูกพี่ข้างหลังนั้นนะ โอ้ยไปช่วยกันดับไฟเถอะนะ เดี๋ยวข้าจะตบให้คว่ำเลย ตบหัวคิงคองเหรอลูกพี่ หัวเองนั่นแหละนะ ข้าปลูกมะพร้าวมาสิบกว่าปีเพื่อจะได้กินสองลูกนี่นะ ควันนี่มาจากไหนเนี่ยสังหรณ์ใจว่าจะมีเรื่องไม่ดีขึ้นแน่ๆอ้าวเรียบร้อยแล้วแค่นี้ก็คงไม่ลามแล้วนะพักเหนื่อยกันก่อนพวกเรา ดีที่ยังไม่มีใครเป็นอะไรนะหลวงเพ่พวกหนูพวกงูมันก็ยังพอหนีไปได้ละนะแต่เจ้านกเนี่ยสิสำลักควันตายจนได้เฮ้อไม่น่าเลยที่หน้าทีหลังอย่าทำแบบนี้อีกนะเว้ยสมหน้า ข้าผิดไปแล้วลูกพี่ข้าก็รีบทำจะได้รีบไปกินเหล้ากับพวกลูกพี่ยังไงแหละ เอ็งยังจะกล้ามาอ้างพวกข้าอีกนะเนี่ย ล่ะลูกเพ่ ข้าว่าข้าเห็นอะไรบางอย่างแล้วล่ะ โอ้ยเอ็งก็เป็นกับเขาด้วยนะไอ้สมตุ๋ยไม่ใช่ว่ามีคนมาแอบปลูกต้นกัญชาในป่านี้นะ เอ็งเผาบ้านข้า โอ้ยไอ้สมหน้าแบบนี้เขาไม่เรียกคิงคองหรอกโว้ย ข้าไปเผาบ้านอะไรตรงไหนล่ะเนี่ยอย่าบอกนะว่าไอสารเพียงตาเล็กๆนั่นนะตัวใหญ่ขนาดนี้เขาว่าไม่น่าจะเข้าไปอยู่ได้นะ ไอ้สมหน้าเอ็งยังไม่สำนึกอีกเหรอวะเนี่ย ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของอาตมาเองโยม หลวงพี่มาได้เวลาพอดีเลย และพระอาจารย์สมใจก็ได้เดินไปหาชายชราที่รูปร่างสูงใหญ่ก่อนที่จะได้พูดคุยอะไรบางอย่าง เรียบร้อยแล้วล่ะโยม ทำไมมันง่ายดายอย่างนี้ล่ะหลวงพี่ ไม่มีอะไรหรอกจบเรื่องแล้ว สร้างศาลใหม่ให้ข้าและอย่าลืมบอกไอ้คนเผาด้วยว่าให้คอยมาใส่น้ำทำความสะอาดทุกเจ็ดวันเป็นเวลาหนึ่งปี รู้เรื่องนะโยมสมหน้า ขอต่อสักเจ็ดวันไม่ได้เลยหลวงพี่ โยมก็ลองเข้าไปคุยกับเขาดูสิเผื่อเขาจะให้อยู่ตลอดไป โธ่หลวงพี่ไม่ให้กำลังใจกันเลย พวกสัตว์เล็กสัตว์น้อยก็ต้องพลอยมาตายไปด้วยพวกโยมช่วยกันแผ่เมตตานะ โยมสมถึกช่วยเป็นธุระด้วยช่วยบอกโยมแหบมาช่วยยกศาลที่เหลือก็ดูแลฟืนไฟให้ดีนะอาตมาขอกลับก่อนละ ว่าแต่ไม่มีใครแอบปลูกต้นกัญชาไว้จริงๆใช่ไหมเนี่ยเอาหายไปไหนกันหมดละไม่รอข้าเลย แล้วเองจะไม่กลับเหรอหรือว่าจะรอดูคิงคอง รอข้าด้วยลูกพี่ แล้วอย่าลืมมาดูแลศาลข้าด้วยนะ ไม่รู้ว่าในป่านี้จะแอบปลูกต้นกัญชาไว้หรือเปล่าแต่ที่แน่ๆมีสารเพียงตาแล้วก็มีฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า แน่นอน การเผาต้นไม้ใบหญ้าด้วยความมักง่ายและไม่ระมัดระวังบางครั้งก็ทำให้หลายชีวิตต้องสูญเสียไปเป็นการสร้างบาปสร้างกรรมแบบไม่ตั้งใจถ้าหากว่าจำเป็นต้องกระทำขอให้แน่ใจว่าจะไม่มีผู้ที่เดือดร้อนจากการกระทำของตน ใครเผาหญ้าวะ สำหรับวันนี้ผมนายแหบหลอนก่อนเล่าขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่สละเวลาเข้ามารับชมสวัสดีครับ ก่อนจากกันไปขอคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกได้โปรดคุ้มครองป้องภัยให้กับแฟนรายการจงอยู่รอดปลอดภัย และอย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือน จนกว่าจะพบกันใหม่ สวัสดีครับ